ครับลูกค้านำรถ MISUBISHI TRITON มาทำการติดกล้องบันทึกการหน้าหลังแบบเกาะกระจกนะครับ อันนี้ เป็นรุ่นที่ลูกค้าชอบฮะเพราะว่าเป็นทั้งกระจกส่องหลังแล้วก็เป็นกระจกในเรื่องของ มองหลังก็ได้นะฮะแล้วก็ บันทึกนะฮะ
ติดคอร์ดอยู่นี่
อันนี้ บันทึกอยู่นะครับ อันนี้หน้าส่วนนี้หน้าอย่างนี้ฮะหน้าใกล้ๆหน้าส่วนหลังก็อยู่นี่ฮะหลังนะครับแต่เขาเกียร์ถอยหลังนิดนึงครับ โอเคถอยหลังนะครับโอเคเดี๋ยวปิดไฟนิดนึงครับจ้า เอาโอเค โอเคอันนี้เป็นหลังฮะ หลังก็จะมีเส้นให้นิดนึงครับก็คือติดอยู่ตรงป้ายทะเบียนหลังเนี่ยผมไปให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคเข้าเกียร์ถอยหลังครับ โอเคเกียร์หลังทำงานครับขึ้นมาตัวนี้ก็ขึ้นเป็นอย่างนี้ฮะเป็นแบบอินฟราเรดแบบนี้นะฮะติดแล้วนะครับผมก็เสร็จสิ้นในการติดตั้งกล้องบันทึกการหน้าหลังแล้วฮะเราทำการตั้งเวลาแล้วก็ตั้งวันที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าชอบแบบนี้ก็จัดให้แบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้บริการที่เด่นโมดิฟายสาขามะขามคู่ได้นะครับอันนี้ความชัดเจนก็อยู่ที่เรื่องของตัวกล้องนะฮะคุณภาพของกล้องนะฮะแล้วก็เรามีให้เลือกหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับแต่ว่าลูกค้าเลือกตัวธรรมดานะครับก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่ความชอบของส่วนตัวนะครับขอบคุณสมาชิกที่รับชมคลิปนี้จากเด่นโมดิฟายขอบคุณครับสวัสดีครับ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์ที่เสียบฮะ
ถึงแก้แล้วเนาะ
โอเคชัดเจนครับโอเคครับแล้วก็ปรับอยู่ไหม
โอเคถึงแก้แล้ว
โอเคพอเปิดพอโอเคถอยหลังขึ้นก็จะเห็นทั้งหน้าและหลังนะครับก็เสร็จสิ้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling.
We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll
ครับครับลูกค้านำรถมิตซูบิชินะฮะมาทำการติดตั้งกล้องบันทึกการหน้าหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องนะฮะ ที่เตรียมไว้นะครับพร้อม memory นะครับ เป็นกล้องแบบเกาะกระจกนะครับ ติดที่สาขานะฮะ โอเคมะขามคู่นะครับโอเคคันนี้ก็เป็น รถธรรมดาติดทำเป็นกล้อง บันทึกหน้าและหลัง นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ มาที่สาขา มะขามคู่นะครับ ซึ่งเราไปสองสาขาคือมะขามคู่แล้วก็สาขานี่คุณสาขาบายพาส36นะครับ ครับ